ปีนี้ หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ครับ
90
90นะครับ90ก็อยากจะ ขออนุญาตให้ลำดับ ในช่วงต้นนะฮะตั้งแต่เด็กหลวงปู่เนี่ยเป็นชาวจังหวัดอะไรพื้นเพมาจากไหนนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ไหนได้ศึกษาเล่าเรียนวิชายังไงนะครับในเบื้องต้นช่วงเด็กนะครับ
เพชรก็อยู่ ธัญ บุรี เกิดที่ไหน เกิดที่ธัญบุรีแต่ว่าปู่ย่าตายายเป็นคนเพชร ลุงตาแดงนั่น เขาได้อินนั่นเป็นตา ปู่ย่าตายาย ก็ติดตามมาอยู่ที่นี่ คลองแปด นี่ คลองเจ็ดคลองแปด ก็พอ เดินผ่านมานี่ แต่ปู่เราเป็นคน บางกระบูนบ้านแหลมมาก่อน เป็นคนจีน เชื้อสายจีน
มีแซ่ไหมหลวงปู่มีแซ่อะไรไหมครับ
แซ่อะไรก็ลืมนู่น
แต่เป็นเชื้อจีน
นะเชื้อจีน
ครับเป็นชาวเพชรบุรีนี่ มีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐอะไรไหมครับ หลวงพ่อแดงเป็นตาเท่ากับหลวงปู่เป็นหลานหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงท่านก็เป็นยอดเกจิของเมืองเพชรครับผม
คือจะมาเกิดก็ ปู่สิงห์เอามาเกิด ว่าก็ ตอนนั้นก็ ตอนท่านยังไม่เกิดก็ โยมตา โยมพ่อโยมแม่ก็ มาปลูกบ้าน เขามี แสงอะไรมาเกิดที่ไหน ที่ก็ ตะบางคนรอป่าก็ไปเห็นแสงพระอาทิตย์ไอ้แสงไฟอ่ะ มาสว่างหลังคาบ้านหลังบ้าน แกบอกเอ๊ะบ้านนี้แปลกว่ะ มีแสงอะไรเข้ามาเนี่ย ตะบางก็บอกถ้าเป็นผู้หญิงไม่เกี่ยวกันถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็ให้ บางเลิกหากินทางปาณาติบาตต่อไป จะถือศีลกินทานจนชีวิตหาไม่ แกก็มาตามพอดีอาตมาบวช แกก็มา มาปูผ้าปูกราบ ก็เนียมพอ เขาเนียมถามว่าพ่อบ้าง ฉันมาเป็นสะพานอยู่ในวัดนี่หลายปี ไปเห็นพ่อพังพ่อบางเข้ามาเที่ยวสักทีเลย ผมไม่เข้ามาอาจารย์ผมหากินทางปาณาติบาต ไม่ตอนนี้มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้อาจารย์ฟัง ผมมา มีฤาษีจงเด็กออกมาเกิด ก็เลยผมจะถือศีลกินทานจนจะไปหาไม่ แต่ก็ถือศีล ใครจะกินใครก็ไม่เอาแล้วใครจะ เลิก แต่ก็ถือมีความสัจจะ กินจนสร้างตัวแกตาย บอกเนี่ย พ่อเลี้ยงพ่อเสียงพ่อรถนี่ครูบาอาจารย์ หลายองค์
เรียนกับหลวงพ่อเนียม
นะ
ครับหลวงพ่อเนียมแล้วก็แล้วหลวงพ่อซึ้งล่ะครับ
พ่อซึ่งก็เรียน
ท่านจะสอนวิชาอะไรบ้างครับยกตัวอย่าง
ก็เลยไม่ ก็มี เวลาคือน่ะเป็นครูบาอาจารย์เฉย พระเรียนพระซึ้ง คือวิชาเนี่ยเรียนอยู่ตอนนั้นเรียน ไปเรียนหลายหลายที่ ไปเรียนมาก็
ที่ไหนบ้างครับ
บอกตัว ไปเรียนก็ออกมารู้นะว่า ทางเพชรบุรีก็ เอาวัดหลวงไป พอทองสุขไป พอช่างมันกล้องไป หลวงพ่อ หลายองค์ ไปเรียนอยู่
แล้วถ้า เวลาเดิน ไปหาครูบาอาจารย์สมัยก่อนนั้นครับ ไปลำพังรูปเดียวหรือมีหมู่คณะไปด้วยครับ
ไปเป็นคณะ ไป เคยจะไป เที่ยวก่อนนี้ก็มีก็ แล้วที่เคยไป ทางวัดบ้านก็ไป
พม่าที่หลวงปู่ไปเรียนวิชาที่ไปเจอมักกะลาอะไรนะ คนบื้อหรือที่หลวงปู่เคยได้ฟังอ่ะจำไหม มักกะลีผลเนี่ย
อ๋อสมัครีพอนี่ เขาย้อยเพชรบุรี เขาย้อยเพชร
มักกะลีผล
ไปชวนไป
เป็นไง
สมัครีผล
เป็นยังไงครับเป็นไงลักษณะ
เหมือนคนอะไรเนี่ยมีผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชาย
มันพูดได้ไหมหลวงปู่
ได้พูดได้
มันพูดไง
ร้องได้พูดได้
ร้องไง
ผู้หญิงไม่ขั้วจะไม่ได้เอามาให้ดูเนี่ยมีหลายตัวยังอยู่หลายดู
มันร้องว่าไงครับหลวงปู่
ลองไม่ได้มันก็ร้องเหมือนคนอะไรเนี่ย แต่พลังตายก็ขามงอ แต่ต้องขาม งอขาได้
ตัวใหญ่ไหมครับตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวนั้น ถ้า2 นิ้ว
แล้วครูบาอาจารย์ครั้งที่อยู่ที่วัดนาบุญเนี่ยเคยที่จะแนะนำส่งให้หลวงปู่ไปหาหลวงปู่ขุขันธ์ที่ศรีสะเกษเคยไปไหมครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
หลวงปู่ขู่ขัน
พอพระขัน
ครับ
ไป
ไปใช่ไหม ได้เจอท่าน
เอาหลวงปู่เอาอะไรไปถวายหลวงปู่ขู่ขันนะฮะ
ฉันเขียนหนังสือไว้ ไปหาพระครูขัน ไปถึงคุณเลี้ยงคุณซึ่งทำไม ครับ เป็นลูกศิษย์แก คนเลี้ยงอายุ85พอซึ่ง90ให้ไป วันนี้ออกมา ไปเลยให้คุณดูหน่อยสิ ไปก็มาเหยียบน้ำมาเลย น้ำหู ไปรู้สึกขี่รถคันรถ น้ำไปป่านะ ถอดรองเท้าซะ ให้เดินสัก3 เที่ยว3 เที่ยว บอก ไปเที่ยวเดียวนี่ไป นี่ลูกศิษย์คนเดียวซึ่งเอาเที่ยวเดียวจบ ไปกลับมา เอาละแล้วไปพระอื่นก็ให้เดินสัก3 เที่ยว ที่เที่ยวเดียวเอาเที่ยวเดียว เพราะเป็นครูอาจารย์ มาก็มาถึงกระดานของให้ตำราไว้ บอกจำไว้นะ ของกูไม่ใช่108ทำไม120
ไม่ใช่108ธรรมดา
นะ
แล้ว
ตอนนั้นหลวงปู่ขู่ขันอายุเท่าไหร่ครับหลวงปู่
เขาขัน100
ลูกศิษย์ก็90แล้วครับ
ก็สึก ก็มันมานั่งทำ อยู่จังหวัดลพบุรี อยู่จังหวัดลพบุรีแล้วมานั่งทำ ก็มา เรื่องปุ๋ย สองคนก็ลูกศิษย์นั่ง แล้วก็ทำไปอนุโมทมานั่งกัน ทำ พอทำเสร็จแล้วก็ <coughs> นั่งดูเอาไปส่อง ทำคุณแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นเอา ไอ้เนี่ย หนังไอ้หนังแห้งอ่ะ เอามาวางไว้ แล้วบ้านรูปคนก็ ไอ้ยังไม่ มันเป็นวิชาทำ ตัวเองไม่เอาเราก็หยุดไป คือ ถ้าปล่อยไปก็กลัวมันจะไปทางอื่น กลัว ความกลัวสองคนนั่งคุยกันอยู่สองคนแหละ ไปถึงของนี้ไม่ดีเนี่ย ฤาษีเข้ามาบอก ขอเรานะไม่เอาของนี้ ฤาษี ให้ไปให้เขาซะไม่เอาไว้ไปเผาทิ้งซะ นี่นึกยังเสียดายอยู่ของ ก็บอกเอาคุยไป ยกให้เขาคุยไป บอกซื้อสินที่ไทยให้แบกด้วยผมว่านะ ท่านระวังตัวก็ไปอยู่ได้2 ปีหรือ3 ปีท่านก็ตาย ไม่รู้ตำราไปตกอยู่กับใคร หายไปแล้ว
แล้วที่หลวงปู่บอกเสกหนังควายผืนขนาดไหนครับเสก
ก็ เป็นยาวไง
หนังควายเนี่ยครับ
ไอ้ซองวางก็
เอาไปตองวาง
เลี้ยงจะแห้งหัวมัน จับนี่ไปลองดูมาสิ กูจะบอกสองหน่อยอาจารย์ลองเป่าสิ ไปก็วัดคืบกลับ3 คืบ ปาน้ำมนต์ลงมาก็ฟาดปังไป ใบตองแตกกระจาย
หลวงปู่เคยมีคนมาขอลองวิชาไหม มีคนมาลองวิชาด้วยไหม
เยอะ
มาลองไงครับผมยิงไหม
ไปดิ
ยิงก็เป็นไงครับผม
ไม่เป็นไร ไม่เคยถูกสิ ยิงก็ไม่รู้จะยิงนั้นยิงเป็นร้อยๆอ่ะมั้ง
คนมายิงหลวงปู่เยอะ เอาปืนมายิงท่านเลยครับ
มีเป็นร้อย
ยิงไปร้อยๆ
ยิงเป็นร้อยเลยครับ ช่วงที่ท่านอยู่ลพบุรีเป็นป่าเมืองเถื่อนเนี่ย ถ้าพระองค์นี้สักแสดงว่าลูกศิษย์เหนียวอาจารย์ต้องเหนียวเขายิงอาจารย์เลย
เขาจะลองของก่อน
ลองของก่อนเลยยิงอาจารย์ก่อนเลย
ลอง ไปถามว่าเคยยิงมาถามไหม เวลากูเอามึงมั่งนะมึงเอากูโอ้ยเอาผมอาจารย์วะ กูเอามึงมั่งไม่ได้เป็นไร
ท่านโดนยิงตั้งแต่ลพบุรีเพชรบุรี
รู้หลายครั้ง
สระแก้วล่าสุดไปโด
ตัว
นยิง
ยิงหนึ่งเขาจะลองไหม
เพื่อจะลองเพราะว่าหลวงปู่เป็นอาจารย์สักยันต์
สักอย่าง
หลวงปู่ สร้างโบสถ์เนี่ยหลวงปู่เอาเงินที่ไหนสร้างโบสถ์นะครับ8 หลัง
ทางบนก็ ลูก คนจีนรู้มามันเป็นลูกศิษย์ ช่วย
ไม่หมายถึงว่าปัจจัยที่เอามาสร้างโบสถ์เนี่ยหลวงปู่สักยันต์มา
เนี่ย สักยันต์ไป สักยันต์ คนนี้เรียน คือเรียนมาสักยันต์ หลวงพ่อกำขันเท่าไปเรียนกับท่าน เสือเพลลิงลมไปเอามาตัก
ปู่สร้างโบสถ์มาแล้วทั้งหมดกี่หลังครับผม
หลวงปู่ลงไล่เลยครับไล่วัดนาบุญวัดแรกที่สร้าง
สร้างโบสถ์
หนึ่งวัดนาบุญคนเจ็ดสองวัดปัญจา พิรม
ที่สุรินทร์
ละครยกกองมีวัดอภาศรีวงศ์ น่ะสร้าง หลายวัด จังหวัดสุรินทร์ต่างหาก
ลพบุรีสองวัด
เพชรบุรีก็สร้าง เพชรบุรีวัดบัณฑิตสุวรรณวรารามเพชรบุรี
เป็นวัดประดิษฐ์
สร้างไป
วัดเขาแหลมนี่ถือเป็นวัดที่
ที่8ที่9
ที่เก้าไป
เก้า
ที่เก้า
หลวงปู่เริ่ม มี ความ สามารถวิชาเรื่องการสักยันต์มาแล้วแล้วเริ่มมาทำวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ลูกหานี่เริ่มจากวัตถุมงคลประเภทไหนกัน
นี่อะไร ก็คือวัดนี้มันก็ วัด ก่อนนี้ต้องสักเฉยๆนะครับ
ตะกรุด
จะคุยให้เรียก
แล้วก็ทำตะกรุด
ทำตะกรุดให้วัด
ก็ไปได้มา ก็มีคนจีนมาช่วยสแกนกับเสียยังอยู่ทุกวันนี้ แต่ว่าจะเป็นหรือตายก็ไม่รู้แต่ ยังไม่ได้ไปมหาสุข
อย่างพวกคนที่ โดนของโดนผีเข้าโดนคุณไสยเนี่ยมาหาหลวงปู่
ยายเขียวหมูตอนไปปราบ
โอ้ทำมาเรื่อยๆเหมือนผีอ่ะเหมือนเอามาเรื่อย
ยายเขียวทันที
ไล่ผีไป ใครจะมาเกิน
ตอนไล่ผีเขียวที่เพชรบุรีหมู่เป็นไงนะครับพระหลายองค์ไปไล่ไม่ออก
อ๋อมันเก่งไงเนี่ยมันเก่ง มันไม่ปอบ แล้วก็มีวิชา อายุเป็น200 ปี ก็เอาพระไปที่แรกก็ไป ไปทำบวชที่วัดกัน วัดขอนเจ็ด ไม่ได้เงินได้ทองแล้วก็ไปทำไปว่า ไปถึงก็ หลวงพ่อชื่น อายุ85ไปด้วย ในท้ายเรือ ก็ไม่วิชาอาคมแล้ว เจอาบแกมีพระมาแช่น้ำแช่น้ำก็ อ่านมนต์ครับ ไปอ่านมนต์ลูกกุมารตบอ่ะ ตบหน้าก็บอกเออไปทำพระไงแบบ แม่มึงรู้จักคนน้อยไปว่า ไอ้แก่โดนเข้าไปสามแล้วเหลือไอ้แก่เหลือมึงว่ะ ไอ้พระหนุ่มไปสาม บอกมันไม่ได้ พอเดี๋ยวมึงกับกูลองกัน กูไปเอางู